ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม nackhunter อีกแล้วนะฮะ และนี่ก็คือเกม Kamen rider Blade นะฮะ จาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่น Kamen Rider Karis ไปนะ แบบ สบายๆ ชิวๆนะ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาเล่น Kamen Rider Rengel บ้างนะครับ ว่าจะดูเดือดเลือดพล่านอย่างที่สมคำล่ำลือหรือเปล่านะ โอเคฮะ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง nackhunter ด้วยนะครับ แล้วประเด็นคือ อะไรเนี่ย มาถึงก็เข้าฉากที่ผมเลยนะฮะ เดี๋ยวออกก่อน
来い。俺が相手。
เกมพวกนี้นี่เผลอไม่ได้เลยนะ เข้าฉากแค่อย่างเดียว เฮ้ย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่ได้เลยช่วงนี้ตึงเหลือเกินนะ YouTube ไม่รู้ตึงอะไรขนาดนั้น มา ตอนนี้เราก็เล่น Kamen Rider มาสามตัวนะ เหลือตัวสุดท้ายก็คือเลนเกลนะครับ ตัวนี้ มา โอ้โหแหวชอบนะ สีแม่งเท่ดิ สีเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะตึงหรือเปล่า แต่อย่างน้อยคนเล่นตอนนี้ตึงฮะ ตึงกว่าเกมตอนนี้ มา
倒せ、倒してしまえ、力を貸す。
โห เสียงเป็นอะไรอ่ะ
俺の名はレンゲル、最強の仮面ライダ
โอ้ย เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
ー。やめろやめろ、ムツキ。
มา มาถึงก็มาเจอเบสเลยนะครับ
俺が最強のライダーってことを見せてやる。
พงพระเอกไม่สนใจหรอก ตันหน้าหมดนะฮะ เลนเกลบอก มาดิ อีนี่ไง ไม่ใช้ท่าไม้ตายดีกว่าแม่ ขี้เกียจนะฮะ ตบเกลียนแม่งเลยฮะ เรียบร้อย
剣崎さん。
แค่นี้เหรอ อืม แล้วก็เดินมานิดนึงนะ
俺を受け入れろ、俺の力を。
อีซี่จัด มา เดนเกลจะมี อันเด็กตึงๆไหมอ่ะ อยากเจอนะฮะ
俺はお前を止めるために戦う。
มา
本気ですか？
ได้หมดฮะตอนนี้
怪我します。
ถ้าสดชื่น เฮ้ย ทำไม เลนเกลเจอแต่พวกคาเมนไรเดอร์ไม่เจออันเด็กบ้างเลยฮะ เฮ้ย ใช้ท่าไม่ตายหรือเปล่า นี่ไง ขอสักทีนะฮะ เรียบร้อยฮะ ตัวอะไรเอ่ย โอไป เรียบร้อย กระเด็นเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ใช้เว้ย เสียเวลา ระดับนี้
立花さんは甘すぎます。
เฮ้ย ฮาจิมะ ไปเรียนมาใหม่นะ เสียเวลาเรานะ
邪魔立てする者は全て排除しろ。
โอ้โห อันเด็กอะไรวะเนี่ย
あんたと戦って強くなれって声が聞こえてくるんだ。
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมา จัดการนะครับ ตึงไหมเอ่ย ผมมาถึงก็โดน เลนเกลเปิดงี้ ผมว่า easy แล้ว มา ขอใช้สักตัวเป็นบุญตาแล้วกันนะฮะ ฮึบ เฮ้ย สามเหลี่ยมไปเลยเหรอ เรียบร้อยครับ ตาย โดนจิ้มที นี่ โยนการ์ดไปนะ ผนึก undead ฮึบ
手ゴリ キングの力を。
easy easy ฮะ เอ้า จบแล้ว โอ้โห ของเลนเกลโคตรน้อย น้อยจัด
他の敵と戦うんだ。
立花さん、
โอ้ฉันพอดีว่า
剣崎さん。
เนื้อเรื่องของฉันมันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ แม่งมีแค่นี้จริงๆฮะ ตอนแรกผมว่าคาริสน้อยแล้ว เลนเกลโคตรน้อย โอเคฮะ มา เรียบร้อยครับ จบไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กดออกก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ช่วงนี้หลอนไปหมดแล้ว เห็นเสียงพงเสียงเพลงขึ้นมาก็หลอนไปกลัวโดนลิขสิทธิ์ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ผมได้จบของ Kamen Rider เลนเกลไปแล้วนะฮะ หากมีเกมไหนที่น่าสนใจให้ผมเล่นหรือ Kamen Rider ไหนที่อยากให้ผมลองเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็ อันไหนที่มันถูกใจผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ